เหมือนกัน
อ๋อ ปู่
มันเข้าล่าง46นะแต่หวยให้ไป3ตัวเฉยๆหวยตรงๆเลยนะ
โอ้ตรงๆเลยเหรอครับปู่
ตรงๆในคลิปเนี่ยเห็นไหมคลิปปู่ส่งไป ตอนนั้นน่ะ ทางไลน์น่ะบอกว่าปู่เดี๋ยวปู่ส่งคลิปไปให้นะเห็นอ่านอยู่
อ๋อครับผมยังไม่ได้เปิดดูว่าของใครเข้าบ้างนะครับของปู่เข้าตรงๆเลยเหรอครับผม
เอา เข้าตรงๆเลย
โอ
340 342 349 346น่ะ
้ ครับ
เข้าตรงๆเลย46น่ะเข้าล่าง
อืม
เดี๋ยวไอ้ พรุ่งนี้
ครับผม
เดี๋ยวถึงโทรมาสัมภาษณ์ปู่เดี๋ยวปู่ได้หวยแล้วสัมภาษณ์แล้วก็เดี๋ยวปู่ก็จะร่วมทำบุญเดี๋ยวปู่จะให้บัญชีไปเพราะว่า
อ๋อครับครับ เดี๋ยวให้ผ่านปู่ดีกว่านะครับผมเดี๋ยว
งวดหน้าก็
เอาเบอร์ปู่ไปแล้วก็ทักหาปู่ดีกว่านะครับมันจะสะดวกกว่ากันนะครับปู่
ไม่เอา นั้นก็ได้เอาไลน์
ครับผมครับผม
มี ID ไลน์อยู่นะ ID ไลน์แล้วก็ให้เขาไปก็ได้
โอ้ ครับผมแต่เลขปู่นี่ก็เข้าอยู่นะครับปู่เนาะ
ทางนั้นก็ได้ เข้าแล้วก็งวดก่อนก็เข้ามาทุกงวดเลย
อืม
เข้ามาทุกงวดเลยแล้วก็งวดที่จะนั้นนี่ เมื่อคืนนี่ปู่ก็ฝันอยู่ฝันแต่ปู่ ก็ คิดว่า มันใช่ไหมแล้วก็มันมีเด็กสองคน
ครับ
เด็กปู่นั่งอยู่แล้วมันมีเด็กผู้ชายสองคน
ครับ
คนอ้วนสองคนแล้วมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งป่ก็เลยตีว่าเอ๊ะเด็กสองคนนี่
อืมู
ไม่เป็น14ก็24ปู่คิดไว้ปู่เขียนไว้แต่ปู่ไม่ได้บอกใครนะ
ครับ
พอออกมาแล้วโอ้ตรงๆเลย41ใช่ไหมล่ะนั่นแหละ
อืม ตรงๆเลยนะปู่เนาะ
ไม่มีช่องไหนไม่มีใครโทรมาถามเลยว่า นิมิตไหนอะไรก็เลย ทางนี้ก็เวลามันห่างกันชั่วโมงครึ่ง
ใช่ครับผมทักไปอยู่ครับปู่ครับไม่มีคนตอบครับปู่
นั่นแหละนะ อ๋อ ทางไลน์ทางอะไรนั่นแหละ
ใช่ ครับไม่มีคนตอบผมก็เลยไม่ได้ทักแต่ว่าปู่ก็ส่งมาในแอปสีเขียวอยู่ในไลน์เนาะปู่เนาะก็คือปู่ก็ให้มาสามตัว
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ ให้มา3ตัว4หางนะ
ครับแต่ว่าต้องตัดเล่นใช่ไหมครับปู่
ตรงๆเลย ตัดเล่นตัดเล่นตัดเล่น3ตัวมันถูกยากนานๆมันจะเข้าครั้งหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ มีถ้า FC อยากได้ก็ ID Line นะลงให้เขา ให้ทาง FC ID Line ติดต่อปู่โดยตรงก็ได้นะ
ใช่ครับปู่แต่ว่าผมแต่ว่าผมก็ลองให้ปู่อยู่
ถ้าอยากร่วมสร้างก็
อ่6446อยู่ครับปู่ครับสองตัวผมตัดให้อยู่มีอยู่ครับปู่ผมดูแล้ว
โอ้ดีดีดีแล้ว
มี ครับปู่มีครับมีครับมีต้นฉบับมีอยู่นะครับ คือปู่
มีอยู่ใช่ไหม
มีครับผมตัดให้สองตัวอยู่นะครับปู่
อืมดีมากดีมากแล้วก็
ครับ
ถ้า FC บอกเลยบอก FC นะว่า พรุ่งนี้อาจจะเป็นช่วง เที่ยงเที่ยงหรือช่วงบ่ายโมงเดี๋ยว สัมภาษณ์ปู่ต่องวดเลยนะ
โอ้แล้วปู่จะโทรหาผมหรือว่าให้ผมโทรหาครับ
ปู่โทรหาดีกว่านะ
โอ้ได้ครับปู่ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็โทรไลน์มาหาปู่ก็ได้ช่วงเที่ยงหรือบ่ายโมงช่วงนั้นนะ
ได้ครับปู่มันเวลามันไม่ตรงกันอย่างเงี้ยปู่ให้ผมโทรไปเวลาไหนครับ
โอ้ถ้าไม่ตรงกันคือตอนนี้มัน 15:31แล้วก็ที่บ้านเราเท่าไหร่
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ
17ใช่ไหม
17:10ครับ เอาเดี๋ยวเอาเป็นว่า
ถ้า ข้าม
พรุ่งนี้ปู่ตื้อหาผมก็ได้เดี๋ยวผมโทรหาดีกว่าเนาะ
ได้ได้ได้แล้วก็โอเคนะแล้วก็
ครับ พรุ่งนี้นัดปล่อยนะปู่เนาะต่องวด
ยังไง ก็ออกช่องเลยนะออกเลยตอนนี้เลยว่าปุ๊บ ต่องวดแล้วก็ใครอยากร่วมทำบุญต่างๆก็ทาง ให้ ID ไลน์ไปแล้วนะ
อ๋อครับผมได้ครับปู่ครับจะได้ บอกบุญ FC เนาะ
เจริญพร
เอ้าหายไปแล้วนะครับหายตัดหายไปเลยนะครับผมก็คือว่า อันนี้เป็นแนวทางนะครับของปู่ธุดงค์นะครับที่ให้มาเดี๋ยวครับเดี๋ยวทางแอดมินจะวางภาพนิ่งไว้ให้นะฮะเพิ่งค้นหาดูนะครับว่าสำนักไหนเข้าบ้างนะครับสำนักไหนหลุดบ้างนะครับแต่ของปู่ผมก็คัดลอกมาให้อยู่แต่คัดลอกเป็นตัวรอง4664นะครับ64เนี่ยนะครับยังไงก็ เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางนะครับตอนนี้ปู่ก็อยู่ที่อินเดียนะครับก็เลย อยาก จะมาต่องวดให้ FC พรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆนะครับแต่เวลาของเราอ่ะ กับของปู่อ่ะมันไม่ตรงกันเดี๋ยวให้ปู่ตืดมานะฮะ เดี๋ยวเราก็จะ สัมภาษณ์แนวทางชุดต่องวดนะครับสำหรับพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับเมื่อกี้ตั้งกล้องแทบไม่ทันนะครับมาถึงปุ๊บนะฮะปู่โทรมาทันทีเลยนะครับผมเอายังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านรอก่อนนะครับ FC รอก่อนนะฮะ สำหรับแนวทางพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับตอนนี้ท่านก็อยู่ที่อินเดียนะครับเนาะอยู่ที่อินเดียนะครับก็เลยว่าจะ ท่านอีกประมาณ3เดือนท่านก็จะกลับมานะครับท่านก็อยากจะสร้างห้องน้ำให้เสร็จนะครับห้องน้ำที่เมืองไทยนะครับไม่ใช่อยู่ที่อินเดียนะครับท่านก็ไป จำพรรษาอยู่ที่นู่นก็บางทีอาจจะพูดผิดนะครับว่า ไปธุดงค์แต่ไม่ใช่ธุดงค์นะครับไปจำพรรษานะครับคลิปนี้ไม่มีตัวเลขนะครับ FC ครับคลิปนี้จะเป็นแจ้งข่าวปู่บอกให้แจ้งข่าวให้หน่อยว่า พรุ่งนี้ปู่นัดปล่อยนะครับนัดปล่อย แนวทางนะครับสำหรับพระธุดงค์ตัวละแสนเดี๋ยวจะวางภาพนิ่งว่ามันเข้าตัวไหนแต่มันเป็นตัวกลับเนาะ ปู่บอกว่าเป็นตัวรองตัวรองคือ64นะครับแต่มันออก46นะฮะออก46นะครับผม แนวทางพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับ ส่วนชุดเด่นของปู่ที่ปู่ให้มา4หางนั้นคือไม่เข้านะครับมาเข้าชุดนี้แหละครับชุดล่าสุดนี่แหละครับ ครับยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดคลิปนี้ไม่มีตัวเลขนะครับมีแต่ปู่มาแจ้งข่าวให้เฉยๆนะครับยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะวางตัวเลขไว้ให้ดูนะครับว่าจะเป็นตัวไหนเนาะสำหรับแนวทางของปู่นะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับ FC ครับคือเมื่อกี้ปู่โทรมาพอดีเนาะก็เลยนี่แหละครับได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ งวดก่อนของงวดก่อนไม่ใช่งวดนี้นะ นี่นะครับ6446นี่นะครับผมก็ ถ้ากลับหัวถ้ากลับไปกลับมาก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะ FC เนาะ ครับ ผมก็งงเหมือนกันว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าเลขปู่เข้าเนาะก็เลยว่าเลขปู่เข้าเหรอครับปู่ก็บอกเลขปู่เข้านี่ท่านก็เลยโทรมาจากอินเดียนะเพื่อมาบอกโดยเฉพาะเลยนะครับเอายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับอันนี้คือชุดที่เข้านะครับผมวันนี้แจ้งข่าวไว้ก่อนนะครับพรุ่งนี้เที่ยงนะครับปู่จะนัดต่องวดเลยนะครับ ครับยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเอายังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ